ก็นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube เลขเด็ดแอดเปิลนะครับแล้วก็ Facebook เปิ้ลครับนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามนะครับ ผมมา สำหรับวันนี้นะครับก็มาร่วมอวยพรให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ ติดตามนะครับเลขผมนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สำหรับวันที่สิบหกนะครับขอให้ทุกท่าน นะครับประสบผลสำเร็จรวยทุกคนนะครับถูกสามตัวตรงด้วยเถิดนะครับถูกสามตัวตรงด้วยเถิดขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับทุกคนด้วย นะครับสำหรับสูตรหวยที่ผมให้ผมแบ่งปันฟรีนะครับผิดถูกผมก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเย็นนี้รู้ผลนะครับสวัสดีครับ